โปรดเลือกตู้ล็อกเกอร์ค่ะ โปรดใส่รหัสผ่าน
หมดอายุใน1วัน 22 ชั่วโมง
ล็อกเกอร์เปิดแล้วค่ะ กรุณาหยิบสิ่งของของท่านและปิดล็อกเกอร์
ฟังสิ่งที่ ฉันจะพูดให้ดีนายมีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น ไอ้หนูสกปรกนั่นอยู่ในองค์กรของเรา ที่ฉันลบความทรงจำของเรา ก็เพื่อหาตัว คนทรยศ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ